ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในผมวันนี้ในเกม Minecraft วันนี้ผมจะมาแจก ห้า Add-on สำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับ แต่ก่อนที่เข้าไปรับชมวิดีโอผมนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องผมด้วยนะครับไปโดย Add-on แรกก็จะเป็น Add-on กระเป๋านะครับ ก่อนที่เราจะ craft กระเป๋าได้เราจำเป็นต้องมีโต๊ะสำหรับ craft กระเป๋านะครับ โดยใช้หินเรียบ สาม อัน แล้วก็ไม้ สอง อัน แล้วก็โต๊ะ craft หนึ่งอัน แล้วก็ไม้ stick สอง อันนะครับ ถ้าเรา craft โต๊ะ craft กระเป๋าเสร็จแล้ว วิธีการ craft กระเป๋านั้นก็คือการเอาหนังวัวมาล้อมรอบกล่องนะครับ แล้วเราก็จะได้กระเป๋ามา แล้วกระเป๋าเราเนี่ยสามารถย้อมสีได้ด้วยนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ คุณก็แค่กดค้างบนพื้นแค่นี้ แล้วมันก็จะมีคำว่าเปิดนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นชื่อเราแบบนี้เลยนะครับ มา add-on ที่สองนี้ก็จะทำให้กระจกใน Minecraft นั้นติดกันนะครับ ที่เราจะ craft กระจกติดกันได้เราจำเป็นต้องมีกระจกธรรมดากี่อันก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในช่อง craft แล้วเราก็จะได้กระจกติดกันแบบนี้ดู Add-on ที่สามนี่ก็จะเพิ่มสิ่งก่อสร้างเข้ามาในเกม Minecraft นะครับ โดยสิ่งก่อสร้างนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยล่ะ ให้คุณผู้ชมไปหาเองละกันนะนะ โดย add-on ที่สี่นี่ก็จะเป็น add-on แสดงรายละเอียดนะครับ โดยวิธีการปรับนะนะ ก็ปรับตามผมเลยนะ เนี่ยมันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่แล้วก็กดไป แล้วทีนี้ก็เลื่อนลงมาสุดเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันแรกก็คือ เอฟ พี เอส นะครับ โดยอันที่สองนี้ก็จะเป็นบอกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเวลาให้ดูเลยแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวอ่ะชืบเนี่ยดูนะ เนี่ยมันจะกลายเป็นเลขหนึ่งน่าเห็นไหมมันกลายเป็นเลขหนึ่งแล้ว โดยอันที่สามนี่ก็จะบอกค่าการชาร์จของหน้าไม้นะครับ โดยอันที่สี่นะครับก็จะบอกว่าเราไปทางทิศลบหรือทิศบวกนะครับ มา add-on ที่ห้านี้จะสามารถทำให้เราซูมได้ในเกม Minecraft นะครับ โดยถือแท่งไม้แล้วก็กดย่อนะครับ แค่นี้ก็สามารถซูมได้แล้ว ว้าว เอาล่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ชอบมากๆกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องผมนะครับ บาย